ยิงยิงทำยิงมือมา <laughs>
บ่แมนวะ โอ้ยหาตั้งแต่
ยังใสเหมือนเดิมไป สงกรานต์ปีนี้เป็นไงบ้างครับเด็กน้อย
มวนครับ ไม่มีใครเลย
อุ้ยงาม อืมไปแล้วครับไปแล้วหนึ่งดอกครับ
โอ้ยจอดทำไมวะ
นี่ นี่คือบริเวณบ้านของพวกผมเองครับผมนี่ รายงานสถานการณ์หนะครับตอนนี้ถนนโล่ง
ไม่มีคนขับรถผ่านเลย ทางนี้น่าจะจราจรไม่ได้
เด็กน้อยลองสังเกตดูที่สองนาฬิกาจะมีผู้หญิงสามคนอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นแล้ว พวกคุณเห็นแล้วใช่ไหมเป้าหมาย
มอไซค์สองคัน
พวกคุณเห็นเป้าหมายแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วครับ
นู่นเลยมีคนเต็มเลยมีคนเต็มเลย
เตรียมตัวเลยฮะปะแป้งให้ดีครับผม พวกคุณเตรียมตัวปะแป้งให้ดีนะฮะ เดี๋ยวผมจะไว้ถ่ายคลิปครับผม
เต็มเลยลูก เติมพี่เติมพี่เนาะ
โอ้
เติม
พี่แล้ว โอ้เสียงลั่นจังวะ
จัดไปฮะเต้นไอ้ <laughs> แจ๋วฮะ เงาวับ
มีรถอบต มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเหรอฮะ
มาแล้ว
เหยื่ออะไรต่อไป อะไรเขาจะ เขาจะไปเล่นเขาจะไปเล่นยังหมดแรงเล่นนะเฮ้ยขี่รถไปเล่นไซบุรี
บอกให้ขี่รถยาง
เล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อย
อู้มาเลยค่ะมาเลย
มาขอท่าแป้งบอก
บอก
อันเน้นๆเลยเด้อเอาให้ให้ให้โดนๆเนี่ย เหยื่อของน้องแตมมาแล้วฮะ
โอ๊ยปิดน้ำเย็ด
นาย
อันนี้คือน้ำขมิ้น
ไม่ใช่ครับ น้ำผสมสีอาหาร
อันนี้คือน้ำขมิ้น
ขมิ้นชันไม่ใช่ขมิ้นฉัน
เขาไม่ใจครับเขาไม่ใจ
ดูนี่ขมิ้นเอา
จัดการเลยไม่ขึ้น
บอกว่า
เราเดิน
ไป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 
เอาแปดเอาแปดเอาแปด
ไปไปน้ำแน่ ไปไปโอ้
<laughs> สายแห้งเนี่ย
ห้าเมตร
ทำอย่างนี้ เร็วไปเร็วเร็วโอ้ยสามเรื่องเหมือนเจ้าฟ้า
<laughs> น้องน้องแตกขึ้นไปสารแห้งแท้
โอ้สามคอยหนึ่ง
ไม่ว่าเขาจมภาษาเขาจมภาษาเขาแห้งไร
โอ้ขาดคอยหนึ่ง
ภาษาภาษาแห้งเขาจมเลย คลิปมหาสงกรานต์ของเราครับผม หน้าบ้านฮะ
บอกดู เจอรถคันหนึ่ง
โฮดดีๆจะไปโฮดแห้งเขาสิ ผู้สาวสิว่าให้ นี่ไม่ขึ้นนี่โฮดค่อยๆ
เจ็บที่บ่ถือ
<laughs>
เยอะ สมแป้งสาดเลย
คือค้อนเขาแล้ว